คณะกรรมการค่าจ้างมีมติล่าสุดสรุปแล้วณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมี สี่ จังหวัดกับอีก หนึ่ง อำเภอที่ได้ปรับเป็นวันละ สี่ร้อย บาทสำหรับค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ก็คือจังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือ สี่ จังหวัดกับอีก หนึ่ง อำเภอที่ได้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ได้ปรับขึ้นแต่ยังไม่ถึง สี่ร้อย บาท ไล่เรียงกันไปตามความเหมาะสมจากการพิจารณาของคณะกรรมการค่าจ้างณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด ซึ่งการปรับขึ้นค่าจ้างทั่วประเทศครั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปครับ